สวัสดีค่ะทุกคนพบกับยูกะอีกแล้วนะคะในเกม Play Together วันนี้นะคะยูกะก็จะมาสอนทำกิจกรรมใหม่นะคะ นั่นก็คือกิจกรรม นี่เลยค่ะ ปาร์ตี้ชุดนอนแสนสนุก ปาร์ตี้ชุดนอนแสนสนุกกับพ้องเพื่อน ส่งรูปถ่ายและรับรางวัลชุดนอนน่ารักดูสิ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะยูกะก็ได้ลองไปทำมาแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ได้รู้ซึ้งแล้วว่ามันทำยังไงนะคะ และตอนนี้ยูกะก็ได้รางวัลครบไปหมดแล้วนะคะ แต่ว่าจะมีรางวัลหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ เข้าร่วมการโหวตของวันนี้ก็คือจะได้ทุกๆวันนะคะ เราสามารถโหวตได้ทุกๆวันเนาะนี้ เดี๋ยวเราลองเข้าไปโหวตกันนะคะ ด้านขวา โหลดนานมาก ต่อไปนะคะก็ด้านขวาเหมือนเดิม อะ คืออะไร สงสัยมันจะอองอองนิดนึงนะคะ งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองไปถ่ายรูปเพื่อส่งเข้าประกวดกันดูนะคะ ทุกคนคงสงสัยว่ามันส่งรูปเข้าประกวดยังไงเนาะถึงจะได้รับรางวัลกิจกรรมนี้ไปนะคะ เดี๋ยวเราไปลองทำกันดีกว่าค่ะทุกคนว่ามันทำยังไงเนาะ แต่ก่อนที่เราจะไปถ่ายรูปเข้าร่วมกิจกรรมการประกวดชุดนอนนะคะ เราก็ไปเปลี่ยนชุดกันก่อนเลยค่ะทุกคน ก็คือชุดนอนที่ยูกะเพิ่งได้มานะคะ จากกิจกรรมนี้เนาะ เดี๋ยวเราลองใส่กันดูค่ะ นี่น่ารักมาก น่ารักอ่ะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนรองเท้านิดนึงนะคะ เปลี่ยนทรงผมได้อะ ทรงผมน่ารักน่ารักอะ ตาที่ฉันชอบ น่ารักมาก ดูแบบเป็นเด็กน่ารักน่ารักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย โอเค เราแต่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปเข้าประกวดกันเลยค่ะทุกคน ทุกคนสงสัยใช่ไหมว่าเราจะถ่ายรูปเข้าประกวดยังไงล่ะ ก็คือเราจะต้องเข้าไปในบ้านเราก่อนนะคะทุกคน กดเข้าไปที่บ้านเรานะคะ แล้วเราก็ค่อยถ่ายรูปในบ้านของเรานะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านก่อนนะคะ หลังจากที่เราเข้ามาในบ้านเราแล้วนะคะ เราก็ถ่ายรูปในบ้านเราได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอหามุมก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะนอนบนเตียงนี้ หลังจากนั้นเราก็กดไปที่กล้องค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปเลยนะคะ เดี๋ยวยูกะขอหามุมแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน มุมนี้ทำไมมันไม่ได้นะ เดี๋ยวลองมุมเซลฟี่อะ มุมนี้ละกัน คิดว่าน่าจะสวย อย่าโพสหน่อย อย่าหาท่าโพสนิดนึงนะคะทุกคน เอาท่านี้ละกัน นายคิดว่าน่าจะน่ารักละ โอเค หลังจากนั้นเราก็ถ่ายรูปนะคะ แล้วเราก็จะเห็นคำว่าส่งรูปถ่ายการประกวดนะคะ นี่ อันนี้มันขึ้นแบบนี้เพราะว่ายูกะถ่ายไปแล้วนะคะทุกคน พอเราส่งไปปุ๊บมันก็จะไปอยู่ในกิจกรรมเลยนะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่ามันเข้าในกิจกรรมหรือยังนะคะทุกคน เปลี่ยนแล้วค่ะ เรียบร้อย พอหลังจากที่เราถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ เราก็รอเลยค่ะทุกคน คือพอเราถ่ายรูปเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ส่งรูปถ่ายการประกวดนะคะ ก็คืออันนี้ แล้วเราก็จะได้รับคะแนนไปเรื่อยๆ ก็คือเราจะต้องรอให้คนมาโหวตเราก่อนนะคะทุกคน ที่ยูกะกดโหวตต้นคลิปนะคะ ก็คืออันนั้นนั่นเองนะคะ เราจะต้องรอคนอื่นมาโหวตนะคะ เราถึงจะได้คะแนนเนาะโอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ยูกะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด like กดแชร์ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ยูกะขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ